ท่านประธานที่เคารพ ดิฉันจิราพรสินธุไพร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขตห้าพรรคเพื่อไทยค่ะ ท่านประธานที่เคารพค่ะแผนการปฏิรูปประเทศและแผนอื่นๆเป็นแผนงานที่ต้องทำให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติตามมาตรา หกสิบห้า ของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งระยะเวลา ยี่สิบ ปีของยุทธศาสตร์ชาติค่ะจะถูกวางรากฐาน ห้า ปีแรกภายใต้การปฏิรูปประเทศฉบับนี้ค่ะ แต่ปัญหาอย่างแรกในการจัดทำในขณะนั้นคือปรากฏว่าแผนปฏิรูปประเทศกลับทำเสร็จก่อนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีค่ะนั่นหมายความว่าแผนรองทำเสร็จก่อนแผนหลักค่ะทำให้ในช่วงแรกต้องเสียเวลาแก้ไขแผนปฏิรูปประเทศให้สอดคล้องกับแผนหลักอย่างยุทธศาสตร์ชาติดังนั้นเฉพาะกระบวนการแก้ไขแผนปฏิรูปประเทศให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติบวกกับการขยายเวลาปรับปรุงแผนปฏิรูปประเทศออกไปมีการตั้งคณะกรรมการปฏิรูปประเทศชุดใหม่ก็ทำให้ในช่วงแรกแรกๆนั้นค่ะต้องเสียเวลากับการร่างแล้วก็แก้ไขแผนไปมากกว่าครึ่งหนึ่งของระยะเวลาแผนแล้วค่ะ นอกจากนี้ค่ะปกติค่ะถ้าเราใช้คำว่าปฏิรูปเราก็ต้องนึกถึงสิ่งที่ดำเนินการไปแล้วต้องทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงให้เกิดผลที่แตกต่างจากสิ่งที่เคยทำมาแต่ถ้าเราไปดูในรายละเอียดแผนการปฏิรูปประเทศที่มีการประกาศบังคับใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทั้ง สิบสาม ด้านค่ะปรากฏว่าส่วนใหญ่ไม่ใช่แผนหรือโครงการที่นำไปสู่การปฏิรูปได้อย่างแท้จริงแต่เป็นการเอางานประจำที่หน่วยงานราชการดำเนินการอยู่แล้วมายัดใส่หัวข้อแต่ละด้านเพื่อให้ดูมีแผนงานและมีความคืบหน้าในการปฏิรูปประเทศซึ่งจะทำให้ดูเสมือนว่ายุทธศาสตร์ชาติมีผลงานออกมาเป็นรูปธรรม ยกตัวอย่างเช่นค่ะใน ซี อาร์ ศูนย์ ห้า การดำเนินการของแผนการปฏิรูปประเทศด้านเศรษฐกิจระบุว่าได้บรรลุผลลัพธ์ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้จำนวนสามเป้าหมายแล้วซึ่งสามเป้าหมายนั้นค่ะประกอบด้วยเป้าหมายที่หนึ่งยกระดับศักยภาพทางเศรษฐกิจของประเทศเป้าหมายที่สองการกระจายความเจริญและความเข้มแข็งของภาคสังคมและเป้าหมายที่สามการปรับบทบาทโครงสร้างและกลไกสถาบันบริหารจัดการเศรษฐกิจของประเทศ แต่พอเรามาดูเนื้อในการดำเนินการต่างๆเพื่อให้สำเร็จตามทั้งสามเป้าหมายดังกล่าวค่ะซึ่งรายละเอียดจะอยู่ในหน้าที่ เก้าสิบแปด ถึงหน้า หนึ่งร้อยสาม ค่ะดิฉันคิดว่านี่ไม่ได้เป็นการปฏิรูปประเทศให้เกิดสิ่งใหม่ที่แตกต่างจากสิ่งที่ทำกันอยู่แล้วเช่นนะคะการดำเนินการในหัวข้อที่สามหน้าที่หนึ่งร้อยหนึ่งค่ะการปรับปรุงระบบภาษีอากรให้มีความเป็นธรรมลดความเหลื่อมล้ำเพิ่มพูนรายได้ของรัฐในด้านต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพค่ะมีการระบุผลงานของการส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการถ่ายลำและผ่านแดนของภูมิภาคอาเซียนว่ามีการเร่งรัดการลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการขนส่งสินค้าข้ามพรมแดนระหว่างไทยและมาเลเซียและบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการขนส่งผู้โดยสารทางถนนข้ามพรมแดนไทย ท่านประธานที่เคารพคะถ้าใครที่ติดตามเรื่องการเรื่องปัญหาการถ่ายลำและผ่านแดนจะทราบว่าการหารือบันทึกความเข้าใจระหว่างไทยมาเลเซียฉบับนี้มีการหารือทวิภาคีในเวทีต่างๆกันมานานมากแล้วค่ะถ้าที่ฉันจำไม่ผิดนะคะเป็นการดำเนินการต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ราวๆนี้ค่ะ มันเป็นการหารือที่ทำกันมาก่อนที่จะมีแผนปฏิรูปฉบับนี้เสียอีก ถ้าท่านประธานนะคะดูต่อในหน้าที่หนึ่งร้อยสองค่ะจะระบุถึงการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเป็นศูนย์กลางด้านการค้าและการลงทุนในภูมิภาคมีการยกตัวอย่างผลสำเร็จการดำเนินการขับเคลื่อนปฏิรูปผ่านการประชุมเจรจาความตกลงการค้าเสรีไทยสหภาพยุโรป ท่านประธานที่เคารพค่ะ เอฟ ที เอ ไทยสหภาพยุโรปค่ะเริ่มเจรจามาตั้งแต่สมัยนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรค่ะแต่ถูกสหภาพยุโรประงับการเจรจาเพราะมีการรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี่เป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นชัดค่ะว่าไม่มีแผนปฏิรูปประเทศฉบับนี้เขาก็เจรจา เอฟ ที เอ ฉบับนี้กันอยู่แล้ว รัฐบาลในอดีตเขาเจรจามาตั้งแต่ก่อนมีแผนปฏิรูปประเทศฉบับนี้ค่ะการรัฐประหารจนทำให้เกิดแผนปฏิรูปประเทศฉบับนี้ต่างหากที่ทำให้การเจรจา เอฟ ที เอ ไทยสหภาพยุโรปต้องสะดุดหยุดลง วันนี้ค่ะจะมาทำต่อจากสิ่งที่รัฐบาลอดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้เคยทำเอาไว้ก็ล่าช้ามากเพราะจะสามารถกว่าจะสามารถกลับมาขอเจรจาได้ก็เกือบจะหมดอายุรัฐบาลนี้ไปแล้วค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังได้ระบุผลงานการปฏิรูปประเทศต่ออีกค่ะว่ามีการเจรจาภายใต้กรอบ เอฟ ที เอ อาเซียนแคนาดาตัวอย่างนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ มันเป็น เอฟ ที เอ ที่ประเทศสมาชิกอาเซียนได้หารือพูดคุยกันเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะเกิดขึ้นก่อนที่ไทยจะมีแผนปฏิรูปประเทศฉบับนี้ก็คือในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อีกแล้วค่ะ ท่านประธานที่เคารพคะนี่เป็นตัวอย่างเพียงแค่ในด้านเศรษฐกิจเท่านั้นจะเห็นว่าหลายอย่างเป็นสิ่งที่แม้ไม่มีแผนปฏิรูปประเทศฉบับนี้ก็เป็นสิ่งที่หน่วยงานดำเนินการกันอยู่แล้วและฉันเชื่อว่าถ้าเราไปดูในรายละเอียดในด้านอื่นๆก็คงจะไม่แตกต่างกันการที่เราเอางานที่ทำอยู่แล้วมายัดใส่แผนปฏิรูปแบบนี้จะเรียกว่าเป็นการปฏิรูปประเทศที่แท้จริงได้อย่างไร แบบนี้ดิฉันก็ไม่แปลกใจที่สมาชิกหลายท่านจะเห็นว่าผ่านมากว่าห้าปีแต่แผนปฏิรูปฉบับนี้ก็ดูไม่มีความคืบหน้าไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันยิ่งปฏิรูปก็เหมือนจะยิ่งถอยหลัง ท่านประธานที่เคารพค่ะ ร่มใหญ่ของแผนปฏิรูปประเทศก็คือยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีแต่ร่มที่ใหญ่ที่สุดที่ทำให้ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีและแผนปฏิรูปประเทศถือกำเนิดขึ้นคือรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นมรดกที่คณะรัฐประหารใช้ขีดเส้นทางประเทศไทยให้เดินตามแม้ไม่อยู่ในอำนาจแล้ว ดังนั้นค่ะการที่จะปฏิรูปเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ให้สำเร็จได้เราต้องเริ่มแก้ที่โครงสร้างใหญ่ของประเทศก็คือรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ฉบับนี้ค่ะ ท่านประธานที่เคารพคะวันนี้เป็นโอกาสของท่านทั้งหลายที่เคยถูกตราหน้าว่าเป็นนั่งร้านให้กับเผด็จการที่จะเปลี่ยนมาเป็นนั่งร้านให้กับประชาชน มาร่วมกันผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี สองพันห้ ร้อยหกสิบ ที่เป็น ที่ทำให้เกิดกำเนิดแผนยุทธศาสตร์ชาติแผนปฏิรูปประเทศทั้งหลายที่ได้สร้างพันธนาการให้กับประเทศไทยเอาไว้เป็นกับดักที่ทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศห้ามพัฒนา มาร่วมกันแก้ไขอดีตที่ผิดพลาดเปิดทางให้ประเทศไทยได้เริ่มต้นใหม่ด้วยการร่วมกันสถาปนารัฐธรรมนูญฉบับประชาชนค่ะขอบคุณค่ะ